เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมบันทึกลับสามก๊กกันแล้วนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะฮะวันที่3เดือน2ครับผมกิจสั่งการใต้ล่าเข้ามาเป็นวันแรกเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันสักหน่อยดีกว่าว่าวันนี้นะครับผมกิจสั่งการใต้ล่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะไม่มีเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องไปรอดูกันในคลิปกันแล้วกันเนาะก่อนอื่นนะครับผมเข้าสปอนเซอร์กันก่อนละกันนะครับผมไปเลย เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมแอดไปเลยที่ LINE @powerpay มีแอดนำหน้านะครับผมหรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะฮะทักไปเติมเงินกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกมเลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติมเลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมาจะได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วขอบพระคุณมากๆทุกบาททุกราคาเลยนะครับผมกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะก็เป็นอันเสร็จสิ้นแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับผมไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆนะฮะแต่ก็ได้รับไอเทมในเกมครบถ้วนอย่างแน่นอนนะครับแพ็กเกจณปัจจุบัน 3,000 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทลดสูงสุดไปเลย 10% ส่วน iOS นะครับผมไม่น้อยหน้านะฮะเฮ2ต่อ iOS เนี่ยแพ็กเกจเด้งไปที่ 3,700 บาทแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ยังซื้อได้ในราคา Android นะฮะเท่ากันเลยในราคาเพียง 2,700 บาทลดสูงสุด 1,000 บาทกันไปเลยท่านผู้ชม เปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3 เอาใจสายนอนดึกนะครับผมสายนอนดึกไม่ควรพลาดใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย หลังจากเข้าสปอนเซอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเข้ามาตรงสั่งการใต้ล่านะฮะโอ้โหอันนี้มาจากไหนวะเนี่ย BNK 48นะครับผมโอ้โหมาเล่นเซิร์ฟเราแล้วหรือเปล่าเนี่ย BNK นี่มาจากเซิร์ฟ26หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหนึกว่าตามกันมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของนะครับผม ของที่อัปเดตเข้ามากันหน่อยดีกว่าซื้อหรือยังวะเนี่ยวันนี้ ช่วงนี้สมองหลงๆลืมๆอยู่นั่นไงยังไม่ได้ซื้อนะครับผม ยังไม่ได้ซื้อซะด้วยอ่ะซื้อมาก่อน 5,000 ตำลึงทองกดไปเลยฮะ สำหรับทองในรอบนี้หมดเกลี้ยงนะครับผมหมดเกลี้ยงเดี๋ยวค่อยมาเติมนะตรงนี้นะ500ก็น่าจะเติมแพ็ค149 89 29 29เนาะตามสเต็ปนะครับผมของคนไทยก็น่าจะไม่เกิน300ต่อวันแบบงบประหยัดประหยัดนะครับผม ของที่อัปเดตเข้ามาใหม่รู้สึกว่าจะโอ้โหของซ้ำๆเดิมๆเลยว่ะไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่เลยฮะท่านผู้ชม ของซ้ำของเดิมเลยครับผม โอ้โห ถามจริงนี่ทีมงานไม่คิดจะเอาอะไรเข้ามาใหม่ๆเลยวะเนี่ย ซ้ำๆเดิมๆเลยไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแบบน่าซื้อเลยว่ะ ก็น่าจะเป็นทางด้านของ skill เหมือนเดิมอ่ะเพื่อนๆที่ต้องเก็บซื้อกันนะ ตาโลกในตำรานะครับผมเนาะ โอ้โหอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลยฮะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย รอบนี้ ทางด้านของ skin มีอัปเดตเข้ามาหรือยังนะครับผมของกาเซียง ยังไม่มีว่ะท่านผู้ชมไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยครับผมตอนนี้ที่อัปเดตเข้ามานะเมื่อไหร่เขาจะเอาแฟร์ gen 3เข้ามาวะเนาะ GM เขาลืมแฟชั่น gen 3หรือเปล่าวะเนี่ยคือมันปกติมันแบบกิจธง3รอบ4รอบมันต้องเอาเข้ามาแล้วนะเว้ยกูว่า GM แม่งต้องลืมแน่ๆเลยเอ้ยไม่ใช่กาเซียงอีเกียดขออภัยด้วยครับผมอีเกียดฮะอีเกียดคือแบบ
เสียงดังก้องสะท้าน
เฮ้ยทำไมรอบนี้ GM เขาถึงเอาแฟชั่นมาช้าจังเลยอะปกติเนี่ยมันเอาเข้าแบบกิจยงกิจยันนี่มันต้องเข้าแล้วนะใช่ไหมท่านผู้ชมคือ เนี่ยผมมากดดูทางด้านของแฟชั่นอะ แฟชั่นของตัวลุงอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีนะ GM เขาลืมเอามาลงหรือเปล่าวะ
เสียงดังก้องสะท้าน
skin เนาะต้องดู skin นี่หว่า
มหาวิถีไร้ร่าง
skin ของสายขุนศึกเนาะ มาหรือยังเอ่ย ไม่มีจริงๆฮะของอันอื่นผมก็มีหมดแล้วไง เฮ้ย GM กูว่าโอ้โหกูว่า GM ลืมแล้วล่ะเอาจริงกูว่า GM ลืมแล้วล่ะคือมันโอ้โหมันหลายกิจมากเลยนะเว้ยเพื่อนๆช่วยกันไปท้วงติงหน้าเพจ Facebook หน่อยนะครับผมผมอยากเห็น skin ของอีเกียรติจริงๆเลยว่ะหรือว่าใครที่แบบ มีภาพนะฮะแฟชั่นของเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟจีนเนี่ยช่วย cap มาให้ดูหน่อยนะครับผมว่าของตัวลุงเนี่ย gen ที่3เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือผมอยากเห็นของอีเกียรติเขาทูเนาะแล้วก็ เตียวหุยเนาะอีกตัวหนึ่งก็ทางด้านของโลซกนะครับผมอยากเห็น skin นะฮะว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนแล้วก็ตัวของอีเกียรติเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทาง ที่ดีขึ้นหรือว่ามันอลังการงานสร้างขึ้นเหมือนแบบอ้วนเซี่ยวเนี่ยเห็นไหมอันเก่ามันก็เท่นะแต่พอมาเป็นพ่อบ้านมันก็เหมือนอนิเมะตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ของอีเกียรติเนี่ยคือผมอยากเห็นจริงๆนะฮะว่ามันจะเป็นแฟชั่นแบบไหนเนาะยังไงก็ อัปเดตเข้ามาหน่อยนะ GM นะอยากเสียตังค์นะครับผมเนาะอยากเสียตังค์ฮะ เฮ้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยสรุปก็คือคร่าวๆแล้วกันเนาะไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมนะฮะอัปเดตเข้ามาเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวรอไป แลกของเอาวันสุดท้ายแล้วกันพรุ่งนี้ก็น่าจะพักผ่อนดีไม่ดีพรุ่งนี้อาจจะเปิด stream นะถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรทำจริงๆเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันที่ stream แล้วกันน้องชายสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยแล้วกันสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay เหมือนเดิมนะครับน้องชายเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกนะฮะสายนอนดึกไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตให้ดูกันแล้วเนาะ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า live stream หน้าแล้วกันนะครับผมน้องชายบ๊ายบาย